大家好老 Free Fire ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยก็จะมารีวิว สิ่งต่างๆที่จะเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะมี เมคอัพตัวละครแล้วก็หมัดและชุดที่กำลังจะเข้ามานะคะ แต่ก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอเคมาดูกันที่สิ่งแรกเลยนะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของหมัดวันพันแมนนะคะ ก็จะมีตั๋วเป็น ตั๋วบัตรคล้ายๆพวกบัตรไดมอนด์อะไรอย่างนี้นะทุกคนเหมือนเอามาแลกนะ ก็จะเป็นหมัดของวันมาในอของไซตามะในเรื่องวันพันแมนนะคะทุกคน นี่หมัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อาจจะเข้ามาในตู้อะไรสักอย่างนะคะ ทุกคนก็ไปรอลุ้นกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยหมัดน้ำแข็งนะคะ น่าจะเข้ามาใน พวกเซต snow อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมี ในแถบตรงนี้ของต่างประเทศก็จะมีชุดมีหมัด แล้วก็เป็นชุดย้อมแมวสีน้ำเงินนะทุกคนแล้วก็มีหมวกนะ ก็เหมือนตอนหมัดไฟนะทุกคนคล้ายๆกันไม่ใช่คล้ายดิเหมือนกันเลยแหละ ก็เปิดเอาหมัดน้ำแข็งมานะคะ แต่กิจกรรมของไทยคือไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนเนาะ ซึ่งคิดว่าทั้งหมัดไฟแล้วก็เป็นเซตที่เป็นเซต snow ตัวนี้น่าจะเข้ามาพร้อมๆกันหลังอาจจะหลังจบกิจกรรม โครโนหรือเปล่าทุกคนก็ต้องไปรอลุ้นนะว่าจะมาช่วงไหน แต่ว่าตรงกล่องแล้วก็รูปโปรไฟล์คือสวยมากนะ แล้วก็รูปภาพพื้นหลังสวยมากทุกคน ถัดมาก็จะเป็นหน้าอันนี้แหมทุกคนจะมาจริงหรอหน้าทหารอะไรเงี้ยใส่ไปโอ้ยมันเป็นอะไรนะเมคอัพตัวละครแบบ ลาย ขึ้นขี้ไคลน้ำบอนี่ ก็โอ้ยเนาะเนาะฮึ แล้วก็สุดท้ายเป็นชุดว่ายน้ำนะคะทุกคนก็นั่นแหละนะ ก็ชุดว่ายน้ำของผู้ชายอะเนาะอืมก็มีทั้งหมดเอ่อห้าส่วนด้วยกันเนาะก็มีกล้ามมีกางเกง มีรองเท้า แล้วก็แว่นและหมวกนะคะ ซึ่งกางเกงเป็นกางเกงแบบ กางเกงปีกนกเนาะทุกคนก็ใส่ อุ้ยหมวกน่ารัก หมวกมีตัวการ์ตูนด้วย อุ้ยน่ารัก แล้วคือกล้ามอะมีแบบ ปีกด้านหลังอะทุกคนสุดยอดสวยมาก นี่ รองเท้าก็เป็นรองเท้าคู่ใหม่ และสุดท้ายเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ ชุดของผู้หญิงก็จะมีสามส่วนด้วยกันก็คือ เสื้อด้านบนแล้วก็เป็น กางเกงด้านล่างและรองเท้านะคะ คืออยากให้ทำทรงผมมันบ้างอ่ะ ทรงผมน่ารักน่ารัก แล้วก็ตรงบราจะมีรูปปีกนกนะครับ ทุกคน แล้วก็ด้านหลังจะมีรอยสักนะ ทุกคนรอยสักสวยมาก เป็นรอยสักปีกนก แล้วก็ตรงกางเกงก็แบบเหมือนลายมันจะสวยกว่าชุดว่ายน้ำที่เคยเคยที่ผ่านมาเนาะ รองเท้าก็จะมีสีสันตรงข้อเท้าเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ ทุกคนถือว่าเป็นชุดว่ายน้ำของผู้หญิงชุดใหม่ที่ สวย ชุดหนึ่งเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็รีวิว สิ่งต่างๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะหาชุดหรืออะไรที่จะเข้ามาใหม่มารีวิวเรื่อยๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย